บทบรรยายธรรมะ หัวข้อ สมาธิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สมาธิเป็นคำที่เราคุ้นหูกันดีในทางพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ เดินจงกรม หรือการเจริญภาวนา สมาธิถือเป็นหัวใจดวงหนึ่งของการปฏิบัติธรรม เพราะเป็นเสมือนศูนย์กลางแห่งใจที่ทำให้จิตสงบ ตั้งมั่นและพร้อมต่อการเห็นความจริงของสรรพสิ่งตามที่เป็นจริง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สมาธิภิกขเว ภาวิโตพหุลีกโต จิตตัสสะ เอกคตาปฏิขังขา แปลว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อสมาธิได้อบรมมากแล้ว ย่อมเป็นเหตุให้จิตมีความตั้งมั่นเป็นหนึ่งได้ คำว่าสมาธิมาจากภาษาบาลีว่า แปลว่า ความตั้งมั่นของจิต หมายถึงสภาพที่จิตสงบ แน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่กระจัดกระจายไปตามอารมณ์ต่างๆ ในทางพระพุทธศาสนา สมาธิไม่ใช่เพียงการหลับตานิ่งๆ แต่เป็นการฝึกใจให้รู้เท่าทัน และตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ปัญญาย่อมเกิด เห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่หลงในสุข ไม่จมในทุกข์ สมาธิจึงเป็นเสมือนเสาหลักที่รองรับการภาวนา และเป็นหนทางไปสู่ความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง พระอาจารย์หลายท่านได้อธิบายไว้ว่า สมาธิมีสามระดับคือ หนึ่ง ขณิกะสมาธิ สมาธิชั่วขณะ เป็นสมาธิที่เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะเช่น ตอนที่เราตั้งใจฟังธรรม หรือขณะสวดมนต์อย่างมีสติ แม้จะเกิดเพียงชั่วสั้น แต่ก็ช่วยให้จิตใจสงบ และพร้อมรับธรรมะได้ดี สอง อุปจารสมาธิ สมาธิเฉียดฌาน เป็นสมาธิที่ลึกขึ้น จิตเริ่มสงบมากขึ้น ฟุ้งซ่านน้อยลง เหมือนน้ำที่เริ่มนิ่ง จนเห็นเงาได้ชัด ระดับนี้ผู้ปฏิบัติเริ่มรู้จักการควบคุมอารมณ์ ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเร้าภายนอก สาม อัปปนาสมาธิ สมาธิแน่วแน่ถึงฌาน เป็นสมาธิที่จิตรวมแน่วแน่เป็นหนึ่งเดียวเลย ไม่รับรู้อารมณ์ภายนอก ผู้ปฏิบัติอยู่ในความสุขสงบลึกซึ้ง เป็นฐานให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในอริยสัจธรรม สมาธิเป็นองค์หนึ่งในมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นหนทางแห่งการดับทุกข์ โดยอยู่ในหมวดสมาธิ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สอง สัมมาสติ ความระลึกชอบ สาม สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ สามข้อนี้เรียกว่าสมาธิสามซึ่งเป็นหัวใจของการปฏิบัติภาวนา พระพุทธองค์ตรัสว่า การจัดเจริญสมาธิให้ถูกต้องนั้น ต้องมีศีลเป็นพื้นฐาน มีสติเป็นเครื่องคุม และมีปัญญาเป็นเครื่องชี้นำ ถ้าปราศจากศีล สมาธิก็ไม่ตั้งมั่น เพราะจิตยังฟุ้งเพราะความผิดในศีลธรรม สมาธิไม่ใช่เรื่องของพระหรือคนเข้าวัดเท่านั้น แต่ทุกคนสามารถมีสมาธิได้ในชีวิตประจำวัน เพราะคำว่าสมาธิคือ ความตั้งใจอยู่กับสิ่งที่ทำอย่างรู้ตัว เช่น เวลาทำงาน ถ้าเราตั้งใจอยู่กับงาน ไม่ใจลอยไปที่อื่น นั่นคือสมาธิ เวลากินข้าว ถ้าเรารู้รสชาติ เคี้ยวอย่างรู้ตัว ไม่ใจลอย นั่นคือสมาธิ แม้ตอนเดิน ถ้าเรารู้ทุกย่างก้าว เห็นจิตที่เคลื่อนไหว นั่นก็เป็นสมาธิ ดังนั้น สมาธิไม่จำเป็นต้องอยู่บนภูเขาหรือในถ้ำ หากแต่เริ่มได้จากลมหายใจเข้าออกที่อยู่ตรงหน้าเรา ผู้ที่เจริญสมาธิย่อมได้รับอานิสงส์มากมาย พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้เช่น หนึ่ง จิตสงบเย็นไม่ฟุ้งซ่าน ผู้มีสมาธิย่อมมีใจสงบ ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม เช่น ลาภ เสื่อมลาภ ยศ เสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สอง มีปัญญาเห็นตามความเป็นจริง เมื่อจิตสงบ ปัญญาย่อมเกิด เห็นว่ารูปนามทั้งหลาย ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน สาม เป็นเหตุให้เกิดเมตตาและกรุณา คนที่มีสมาธิย่อมมีจิตอ่อนโยน เห็นใจผู้อื่น ไม่โกรธง่าย เพราะใจตั้งมั่นและมีสติรู้ทันอารมณ์ สี่ เป็นเหตุให้เกิดความสุขที่แท้จริง สมาธิเป็นสุขที่ละเอียดกว่าโลกียสุข เป็นสุขที่เกิดจากความสงบ ไม่ต้องอาศัยวัตถุภายนอก หลายคนเข้าใจผิดว่า สมาธิคือการหนีปัญหา หนีความทุกข์ แต่แท้จริงแล้ว สมาธิคือการเผชิญกับความจริงด้วยใจสงบ เมื่อใจเรามั่นคง เราจะมองเห็นปัญหาชัดเจน และสามารถแก้ไขได้ด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ ดังคำสอนของหลวงปู่ชา สุภัทโท ที่ว่า สมาธิไม่ได้ทำให้เราหลุดพ้นจากโลก แต่ทำให้เราอยู่กับโลกโดยไม่ทุกข์ การฝึกสมาธิไม่ใช่เรื่องยาก ขอเพียงมีความเพียรและความสม่ำเสมอ วิธีพื้นฐานที่พระอาจารย์สอนคือ หนึ่ง กำหนดลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าพุทหายใจออกโท รู้ลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องบังคับลมหายใจ เพียงแต่รู้มันอย่างเป็นธรรมชาติ สอง รู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อมีความคิดเกิดขึ้น ไม่ต้องผลักไสหรือไปตาม เพียงแต่รู้ว่า คิด แล้วกลับมาที่ลมหายใจ สาม รักษาความสม่ำเสมอ สมาธิเกิดจากความเพียรต่อเนื่อง ไม่ใช่การเร่งรัด ฝึกวันละนิด แต่ให้สม่ำเสมอ สี่ ใช้สติควบคู่กับสมาธิ สมาธิที่ขาดสติจะกลายเป็นความหลง แต่สมาธิที่มีสติจะกลายเป็นปัญญา สมาธิเป็นเหมือนพื้นน้ำสงบ ส่วนปัญญาเป็นดวงจันทร์ที่สะท้อนอยู่ในน้ำ หากน้ำขุ่น ปัญญาก็ไม่ปรากฏ แต่ถ้าน้ำนิ่ง จิตสงบ ปัญญาก็ชัดแจ้ง ดังนั้น การเจริญสมาธิไม่ใช่จุดส่งของการปฏิบัติ แต่เป็นสะพานที่นำไปสู่ปัญญา เห็นความไม่เที่ยงของสังขาร เห็นการเกิดดับของจิต และรู้จักวางสิ่งทุกอย่างลงได้ ในทางโลก สมาธิช่วยให้คนทำงานได้ดีขึ้น มีสติ มีสมาธิในการคิดและตัดสินใจ ในทางธรรม สมาธิช่วยให้ใจสะอาดจากกิเลส เป็นทางเข้าสู่ฌานและนิพพาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สมาธิเป็นบาทฐานแห่งปัญญา ปัญญาเป็นบาทฐานแห่งวิมุตติ หมายถึง สมาธิเป็นพื้นให้เกิดปัญญา และปัญญานำไปสู่ความหลุดพ้น สมาธิคือหัวใจของการภาวนา เป็นแสงสว่างภายในที่ทำให้จิตสงบ เห็นชัด และไม่หวั่นไหวต่อความทุกข์ทั้งปวง ผู้มีสมาธิเปรียบเสมือนเรือที่มั่นคง แม้คลื่นในทะเลชีวิตจะซัดแรงเพียงใดก็ไม่จม ขอให้เราทุกคนฝึกใจให้นิ่ง ฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบัน เพื่อให้เกิดสมาธิที่แท้จริง เพราะเมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ปัญญาย่อมเกิด และความพ้นทุกข์ย่อมปรากฏ สมาธิทำให้ใจเป็นหนึ่ง ใจเป็นหนึ่งทำให้เห็นธรรม เห็นธรรมแล้วจึงเห็นตน เมื่อเห็นตนชัด ความหลงก็สิ้นไป ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกท่านที่ใฝ่ในการฝึกสมาธิ ขอให้ผลแห่งการฟังธรรมและเจริญสมาธินี้ เป็นเหตุให้เกิดความสงบเย็นในจิตใจ เป็นแสงสว่างนำทางให้ชีวิต และเป็นหนทางสู่ความพ้นทุกข์โดยแท้จริง สาธุ